สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับเมื่อเช้าดูหรือเปล่าครับวิว วิ่งในรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เพรูนะครับ ก็ได้เหรียญเงินนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึง การวิ่งในรอบชิงชนะเลิศก็ต้องบอกว่าวิวนะครับก็ทำสถิติในรอบรองรอบก่อนหน้านี้ดีที่สุดก็คือ 10.30 วินาทีเท่ากับ แบดลี่ โออาน่านะครับ ขณะที่ อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเต็งคือบายาดาวาลาซ่านะครับ จากแอฟริกาใต้เช่นเดียวกันเนี่ยสองคนนี้เป็นเจ้าของเหรียญเงินในการวิ่ง4คูณร้อยนะครับโอ้โห น่าเก่งขามากเขาก็ทำ 10.33 นะฮะก็พูดง่ายๆว่าห่างกัน 3 วิ แต่ก็ยังบัตรในการวิ่งในรอบรองบางทีก่อนจะเข้าเส้นชัยเขาอาจจะผ่อนนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาถึงรอบชิงนะครับวิวเนี่ยอยู่ในลู่ที่ 6 นะฮะหลายคนก็ไปดูคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มีตัวเต็งอย่าง บายันดาวาลาซ่านะฮะอยู่ลู่ 4 นะครับแล้วก็ คุณเบอรี่ โคอาน่านะฮะแม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ นะอยู่ในลู่ที่ 7 ติดกับ วิวเลยนะครับ อย่างไรก็ตามในก่อนสตาร์ทเนี่ยนะฮะก็วิวก็เหมือนเดิมคือออกตัวไม่ดีเท่านะครับ แต่ว่าวิวเนี่ยเป็นคนที่เครื่องแรงดีเซลแล้วก็พอมาครึ่งทางก็เริ่มเบียดนะครับ นะฮะแต่ว่าแซง บายันด้าวาลาซ่าไม่ได้นะครับนะก็ ฉิวเฉียดไปนะครับไม่ทันครับเวลาของวิวนะครับ 10.22 นะครับส่วนวาลาซ่านี้ 10.19 นะครับ ขณะที่เหรียญทองแดงครับเบดรี่ โคอาน่า 10.26 นะฮะก็แม่ถ้าดูเนี่ยก็เสียดายครับเพราะว่าจังหวะเข้าเส้นชัยเนี่ย ดูเหมือนวิวก็จะไป เหมือนกับเร็วไปนิดนึงจังหวะที่จะ เอียงตัวเข้าเส้นชัย มันก็เลยแบบแม่พลาดไป2วินะครับทีนี้ โค้ชแฝดนะครับโค้ชแฝดเนี่ยก็ พลตำรวจตรีสุริยะ อาริยะมงคลนะครับเป็นอุปนายกและเลขาเนี่ย ก็บอกว่าแม่ตอนวิวสตาร์ทออกมาเนี่ยนะครับ ก็นึกว่าไม่ติด1ใน3แล้วเพราะว่าออกสตาร์ทแม่ ไม่ดีเท่าที่หวังนะครับบอกว่าถ้าได้ดีนะเหรียญทองเลยครับพอมาสตาร์ทสะดุดวินาทีนั้นเนี่ย รู้สึกใจเสียเลยว่าโอ้โหอาจจะไม่ติด1ใน3เว้ยแต่วิวก็ยังวิ่งแซงมาเป็นอันดับ2ได้ ซึ่ง ข้อบกพร่องเหล่านี้เนี่ยมันนิดเดียวเองนะครับไม่ว่ากับเป็นสมาธิการหายใจ การ ที่จะปล่อยตัวออกไป จังหวะ speed ของวิวนี่ดีมากแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องการเข้าเส้นชัยเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าดูให้ละเอียดก็จะเห็นว่า วิวเนี่ย เหมือนจะพุ่งตัวเร็วไปนิดนึงสักเมตร2เมตรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความบกพร่องเล็กๆน้อยๆเป็นรายละเอียดที่โอ้กินกันตรงนี้แหละครับแล้วก็เสียดายนะฮะแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมแล้วละครับทำผลงานสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คว้าเงินรางวัล 200,000 บาทนะครับจากกองทุนพัฒนาในหลักเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะครับ ทีนี้ จากนี้นะครับมันสำคัญอย่างไร การพัฒนาในระดับเยาวชนเนี่ยโอ้โหดูแล้ว ถ้า เราเนี่ย ซ้อมเหมือนเดิม พัฒนาแต่ ไม่ก้าวกระโดดเหมือนเขาเนี่ย มันจะยิ่งห่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แผนการซ้อมของสมาคมกรีฑานะครับก็เห็นบอกว่าจะให้ไป เรียนมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ รับทุนแล้วก็ซ้อมที่นั่นนะครับได้เทคนิคใหม่ๆ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่าพัฒนาการของบิวสำหรับการที่จะก้าวเข้าไปแข่งขันกับระดับโลกนะฮะที่จะต้องอาศัยวิธีการฝึกซ้อมเทคนิคระดับสูงการพัฒนาตัวเองนะครับนะมันจะ เป็นอย่างไรก็ห่วงลึกๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าแน่นักกีฬาหลายชาตินี่เขามีวิธีการฝึกซ้อมที่น่าเกรงขามแล้วก็ต้องบอกว่ามีนักกีฬาจากเอเชียอย่างจีนนะครับแม่จีนนี่ก็ คุณเหอจินเชียนนะครับก็วิ่งได้ ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับนะเราจะหยุดการพัฒนาไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับก็ฝากเป็นการบ้านนะ ให้กับผู้เกี่ยวข้องก็แล้วกันว่าอย่าทำแบบเดิมต้องทำมากกว่าเดิมหลายๆเท่าด้วยนะครับนะนี่คือช่อง leeming Show นะครับดัง ก็เคยบอกแล้ววิวถ้าวิ่งได้เท่ากับในโอลิมปิกคือ 10.16 เนี่ยคว้าเหรียญทองก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูพัฒนาการของวิวนับจากนี้ต่อไปในทั้ง เอเชียนเกมนะครับที่จะถึงในอย่างรวดเร็ว 2-3 ปีข้างหน้าที่ญี่ปุ่นขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับบายบายปูนปูนชัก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 สวัสดีครับพี่